จุดชมวิวเขาค้อค่ะ
ผู้หญิงครับ
ฟ้าใสหมอกสวยนะครับ นี่ทะเลหมอก หมอก เต็มไปหมดเลย
cedarcafe ค่ะ ค่ะ
ครับ ตอนนี้ก็มาถึงจุดชมวิว บนเขาค้อแล้วนะครับ
ใช่แล้ว
นี่
นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะพามา
เดี๋ยว
ซื้อกาแฟ
ยังครับ เดี๋ยวดูวิวก่อนนะ
อยาก
เดี๋ยวเพื่อนๆดูวิว
อากาศดีมาก
ไป ก็ให้ดูวิวไปแล้วนะ ที่ขาดไม่ได้ <laughs> ไม่เอาครับ ครับ <laughs> ครับมาจุดชมวิวก็อย่าลืม
ซื้อหมดนั้นพี่ตังหมดเลยนะ
นี่มีเด็กๆมาขายของนะครับ
พี่ซื้อไปหลายรอบแล้ว
<laughs>
แทนตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่บริเวณจุดชมวิวเขาค้อค่ะ ลมเย็นมากเลยนะคะ เราก็จะมาหาอะไรหวานๆกินหน่อย นี่ค่ะ กาแฟสดเขาค้อ อเมริกาโน่หวานน้อย
ได้ครับ
แล้วก็ชาเขียว
ชาเขียวมัทฉะไหม
ไม่
ไม่
ผู้หญิงครับ
ได้อะไรมาบ้างครับ
ก็ได้ขนมปังสังขยาค่ะ
ขนมปังสังขยา
ก็
แล้วก็
ชาเขียว
เขียว ของส่วนของผมก็
วันนี้เป็นไงหวาน
อเมริกาโน่เย็น
หวานพอดีไหมคะ หรือว่า
หวานหวานกำลังดี
อ๋อหวาน ปกติไม่ค่อยกินกาแฟแต่วันนี้อยากลองกินดู
<laughs> ไปละครับ ก็กาแฟ ร้านนี้นะ กาแฟสดเขาค้อ ก็เป็นกาแฟที่เขาปลูกที่เขาค้อเองเลยนะครับ แล้วก็คั่วเอง ทำเองทุกอย่าง แล้วพี่เขาก็จะมาขายเสาร์อาทิตย์ขับรถตู้มาขาย ตรงจุดชมวิว เขาค้อ เพื่อนๆลองมาชิมกันนะครับ รสชาติก็ ใช้ได้เลย
แบบอร่อยอร่อย
เหมือนกาแฟดังๆทั่วไปอ่ะ โอเคเลย ไปละแค่นี้นะครับ
มันไม่
ส้มตำแบมบู
ครับ
อันนี้น้ำยาปู น้ำยาต่ออันนี้เราจะสั่งเป็นชุดได้2น้ำยานะคะ ก็เราเลือกเป็นน้ำยาปูแล้วก็ อันนี้น้ำยาป่า แล้วก็มีชุดขนมจีนมาให้ แล้วก็มีผัก นะคะ
ส้มตำยังนะ
ใช่ ชิมก่อน เส้นเขาอร่อยจริงๆค่ะ ถ้าที่เพชรบูรณ์ก็ต้องขนมจีนเนาะ อร่อยทุกร้านมาก น่าจะอร่อย
ครับ
ส่วนน้ำยาก็ขึ้นอยู่ที่ว่า อันนี้ก็อร่อยค่ะ เป็นกลางๆ
เดี๋ยวลองปู
อันนี้แม่น่าจะกินได้
อันนี้อร่อย เพราะว่าหวาน
น้ำยาปู ครับตอนนี้ก็มาถึงที่พักแล้ว ผมก็มาพักที่ฟ้าใสหมอกสวยนะครับ นี่ ห้องพักของเรา ครับผม อันนี้ผมก็เลือกพักเป็น สไตล์บ้านชื่อบ้านต้นค้อนะ จะมี2ห้อง1หลังอ่ะ ข้างหลังเลยจะมี2ห้อง มีด้านบน กับด้านล่าง ก็เป็นห้องแอร์ทั้งคู่ ไปดูชั้นล่างกัน เข้ามาเลย มาหาใครครับ นั่นไง เปิดเข้ามา ก็จะเจอ วิวด้านหลังนะครับ
มานะคะ เรามาดูกันที่บริเวณข้างหน้าห้อง นี่นะคะ หน้าห้องก็จะเป็นชาน ออกมามีที่พักให้ นะคะ ข้างหน้าก็จะเป็นวิวธรรมชาติ อันนี้ชั้นล่าง เดี๋ยวมีชั้นบนอีกนะคะ
เนี่ยหมอกตอนเช้าก็จะขึ้น บริเวณนี้เลย ทั่วเลย
บริเวณนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องรับแขกข้างล่าง ตรงนี้
มีเก้าอี้นั่ง
นั่งได้ มีเครื่องดื่มให้รับประทานด้วย กาแฟ ตรงนี้
มีตู้เย็นให้
ในตู้เย็นมี welcome drink วะมีน้ำเปล่าให้
อ่ะต่อไปห้องนอนห้องนอน
ห้องนอน อันนี้ห้องนอนด้านล่างค่ะ ก็ปกติ
ห้องนอนก็จะประมาณนี้นะครับ มีแอร์
แอร์ยี่ห้ออะไรอะเย็นเลย
นี่ ห้องน้ำห้องน้ำ
ห้องน้ำก็ปกติค่ะ
เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำ
ใช่เราไปดู ชั้นบน
เมื่อกี้ก็มีผ้าวางไว้ด้วยทีนี้เอาผ้าออกแล้ว
นี่ครับห้องน้ำก็จะประมาณนี้ โอเค
แทนแทนแทนขอเสียงเอฟเฟกต์หน่อยค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูที่บริเวณชั้น2ของ ห้องอะไรนะ ต้นค้อนะคะ เจ้าคุณพี่ เชิญเจ้าค่ะ
นั่นไง
ต้องทำกับข้าวรอเจ้าคุณพี่ไว้แล้วนะเจ้าค่ะ ไม่ใช่ค่ะผิดเรื่อง
ตัวใหญ่มาก
อันนี้นะคะก็จะเป็นบริเวณชั้น2ดูแล้วบรรยากาศก็เหมือนฝนกำลังจะมานะคะ ตอนแรกฝนตกด้วย
นี่จะเป็นวิวชั้น2นะครับ ก็จะสูงกว่าชั้นแรกหน่อยนึง
ใช่แล้ว
วิวก็ประมาณนี้นะครับผม ไปดูในห้องกันครับ แอบดูแอบดู เฮ้ย
อันนี้เจ้าคุณปู่
เฮ้ย เชิญครับ เข้ามาก็จะเป็นห้องรับแขก เหมือนข้างล่างแต่เพียงแต่ว่า ตรงที่นอนจะไม่มีกระจกกั้น อ่ะลองหันไปทางนู้นอ่ะ ตรงนี้จะไม่มีกระจกกั้นแบบห้องเมื่อกี้นะครับห้องด้านล่าง ก็จะเป็นที่นอนเลย มีที่นอน ใหญ่ๆนุ่มๆมีทีวี แอร์ มีแขวนเสื้อโคมไฟ ครบ ห้องน้ำห้องน้ำ ห้องน้ำก็เหมือนกับข้างล่างเมื่อกี้แหละ นะไม่มีอะไรมาก ก็ประมาณนี้ ครับผม ครับที่ ฟ้าใสหมอกสวยก็ มีที่พักให้เลือกหลายแบบนะ ไม่ว่าจะมาหลายคนมาคนเดียว ก็เข้าพักได้หมดราคาก็ไม่แพงนะ
เขาค้อไม่เหงานะจ๊ะ
ยังไงทำไมไม่เหงา
เขาค้อไม่ท้อนะจ๊ะ
อืม เล่นมุกอะไรก็ไม่รู้ ไม่นัดเลย
ตอนนี้แดดแรงมากเลยค่ะ
ตอนนี้ก็กี่โมงละ3 โมง
โมง
ประมาณ3 โมงก็มีฝนตกปล่อยๆ แต่ว่า แดดเปรี้ยง
ใช่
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 แต่ว่าบรรยากาศดีกว่ากรุงเทพนะ ถึงแดดจะแรงยังไงมันก็ดูดีกว่าเนาะ ใช่ไหม ครับผม อ่ะเดี๋ยวเย็นๆก็ มาดูบรรยากาศกันอีกรอบหนึ่งตอนนี้ขอพักผ่อนก่อนนะครับ ร้อนนะ กาแฟดีกว่า นี่ ก็เมื่อกี้ก็โฆษณาไปรอบแล้ว กาแฟ สดเขาค้ออร่อย หอมครับผม อุดหนุนคนไทยนะ
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
อันนี้ก็จะเป็น ขนมปัง ขนมปังอะไร สังขยา สังขยา
แทรกซึมเข้าไป
ห้องเราไม่มีแอร์ด้วย
เนี่ย สังขยาเขาก็ตีสดๆเลย
ซ้าย 25 Uncle Baker 1
สดเลย ตีสดๆบนรถเลย ตอนซื้อมา ก็เพิ่งเห็นเหมือนกันว่าทำอย่างนั้น
เอาละไปจัดการมันได้แล้ว ตกลงนะ
อืม
นั่นไง
กลิ่นสังขยาหอมเลย
เขายื่นอะไรให้มาก็กินไปหมดทุกอย่าง ไม่น่าเชื่อว่าจะกลายเป็นคนอย่างนี้ไปได้
นี่ขนาดไม่ได้ยื่นเนี่ย
ฉันพร้อมแล้วเพื่อนเอ๋ยพร้อมจะลุยอรมนาแล้วฮ่าฮ่าโย่
มื้อเย็น หมูกระทะอีกแล้วนี่ <laughs> ที่รีสอร์ทก็มีบริการหมูกระทะนะ
ว้าว
ก็ โอเคเลย นี่
ใช้ได้
ใช้ได้ กินชมวิว หน้าห้องเลย เดี๋ยวจะหันให้ดู ครับ
เติบเลยนะคะ
น้ำจิ้มภูทับเบิก ก็ซื้อมาด้วย
ที่มีคนไปรีวิว
น้ำจิ้มของภูทับเบิก เขาว่าอร่อย ก็อร่อยจริง ชื่อว่าน้ำจิ้มย่างเกาหลีกระทะร้อน
เออเหมือนใช้พริกกะเหรี่ยงอ่ะแบบ
มองเห็นเปล่าไม่รู้เนี่ย อร่อยอร่อย ไหน present อะไรคุณแก้ว
นี่ค่ะกะหล่ำ
กระหล่ำภูทับเบิก
กะหล่ำภูทับเบิกค่ะ
นี่
เนี่ยค่ะ
ซื้อมาก็กินซะเลย
ซื้อมากินเลย สดสด
นี่หมูกระทะ
ใส่ไปเลย
หมูกระทะบนเขาค้อ รีสอร์ทอะไรนะ
ฟ้าใส
ฟ้าใสอะไร
ฟ้าใสหมอกสวย
นี่ฟ้าใสหมอกสวย
ไม่รู้ฟ้าสวยหมอกใส
ฟ้าใสหมอกสวย รีวิวไว้เผื่อได้พักฟรี ไปแล้วเดี๋ยวไปกินก่อนนะครับ
A few moments later.
ครับผมตอนนี้ก็ประมาณ4 ทุ่มนะ คือหมอก เต็มไปหมดเลย ที่หน้า ห้องพักเลย มองอะไรไม่เห็นเลยนะหมอกทั้งนั้นเลยครับ โอ้ มองไม่เห็นข้างล่างเลย <laughs> หมอกฟุ้งไปหมดเลย เนี่ย แฟนยืนตรงนี้ก็ ยังจะมองไม่เห็นเลยนะครับ ยังจางๆเลย นะหมอกเยอะจริงๆว้า เดี๋ยวจะลองไปดูหน้าห้องตรงนู้นนะครับ นี่ครับ หมอกเต็มไปหมดเลย เยอะมากนี่ บรรยากาศดีมากครับ <laughs> นี่แฟนยืนอยู่เนี่ย มองแทบไม่เห็นละ หมอกฟุ้งหมอกฟุ้ง ครับ ก็อย่าลืมกด
ค่ะ
ไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ
อืม
ครับมุ่งสู่ 1,000 Subscriber <laughs> ไม่ถึงสักที
ค่ะ ถึง 1,000 Subscribe แล้วเดี๋ยวจะพามาหาสถานที่ที่เที่ยวฟินๆอย่างนี้อีกนะคะ โอ้
ไปแล้วครับขออนุญาตไปพักผ่อนก่อนนะครับ บ๊ายบายบ๊ายบาย แกบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับกับเช้าอีกวันหนึ่ง ที่เขาค้อนะครับฟ้าใสหมอกสวยนะ ตอนนี้ก็หมอกฟุ้ง ตอนแรกตื่นมาตี 5ด้านนี้ก็จะเป็นทะเลหมอกหมดเลย ตอนนี้หมอกลอยขึ้นมาแล้ว ก็เลย ถ่ายให้ไม่ได้นะ แต่ถ่ายเป็นรูปไปแล้ว เดี๋ยวขึ้นให้ดู ว่าทะเลหมอก ตอนเช้า เป็นยังไง <coughs> นี่หมอกก็ฟุ้งอากาศดีครับอากาศกำลังเย็นสบายเลย ครับ ก็ประมาณนี้ครับ ครับผม ตอนนี้ก็จะ8 โมงแล้วนะ ก็เห็นหมอกชัดขึ้น นี่ทะเลหมอก แล้วก็มีหมอกฟุ้งขึ้นมาบนห้องพักเลย นี่ ตอนนี้ก็บรรยากาศยามเช้านะครับ ก็หมอกยังเยอะอยู่เลยนะครับ เนี่ยครับ หมอกทั้งนั้นเลย ว้าว สุดยอด ครับ เดี๋ยวไปกิน
คุณเอฟถ่าย vlog นะคะ
ข้าวเช้ากันนะครับผม
คุณเอฟเขาจะมี
นี่
vlog นะคะ
มาแล้ว
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะ
<laughs> ตอนนี้หมอกฟุ้ง เมื่อเช้าเป็นทะเลหมอก ไปกินข้าวดีกว่า
ถ่าย vlog หรือถ่ายโว
กินข้าวไปแล้วนู่นไปแล้ว หมอกเต็มหมอกเต็ม หมอกเต็มหมอกเต็ม จอดชั้นนี้แล้วกันนะเดินไปหน่อย แวะจอดข้างบนเลยก็ได้ ไม่มีที่จอด จอดไหนเด็ดอ่ะ
ครับ อาหารเช้าที่นี่ก็จะวันนี้เป็นแบบบุฟเฟ่ต์ เพราะว่ามี อะไรอะผู้เข้าพักหลายคนเนาะ ก็เลยจัดแบบบุฟเฟ่ต์ไว้ แต่ถ้าคนน้อยพี่เขาก็จะไปเสิร์ฟให้ที่ห้องนะครับ เป็นชุดอาหารเช้า breakfast ครับผม ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่คาเฟ่ ชื่อว่า
cedarcafe ค่ะ
ครับผมเป็น
ป่าสน คาเฟ่
เป็นป่าสนนะ
นะคะ
เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นต้นสน
อืม ใช่
มีลูกสนด้วย
อืม
ก็ถ้ามันหล่นก็เอามาถ่ายรูปเล่นได้
คือด้านหลังเนี่ยจะเป็นป่าสนทั้งหมดเลยนะคะ เหมือนคาเฟ่ต้นไม้อะสร้างอยู่บนต้นไม้ ด้านล่างก็จะเป็นต้นสน เราคาเฟ่ก็จะอยู่ข้างบน
ใช่
ข้างบนอีกก็จะเป็นต้นสน ถ้าบนอีกนะคะ จะเป็นสวรรค์ อ๋อไม่ใช่
ก็ทางมาก็จากจุดชมวิวเขาค้อนะ
อืม
ก็ขับ ตรงมา เรื่อยๆ ไปทางทุ่งสมอ
อืม
พอถึงสามแยกทุ่งสมอก็ เลี้ยวขวา ก็เลี้ยวขวามา แล้วก็จะมีป้ายบอกตามทางก็มาตามป้ายครับ มาไม่ยากง่ายๆ ก็ถนนก็โอเค แต่ว่าตรงทางขึ้นก็จะทางแคบหน่อย ก็ต้องบีบแตรขอทางกันก่อนนะครับ ก็ ระมัดระวังกันด้วย
อืม
ก็ เครื่องดื่มก็โอเคนะครับ
ใช่ค่ะ ก็ราคาปกติคาเฟ่ทั่วๆไปนะคะ
ใช้ได้ ใช่ จุดถ่าย
กาแฟก็อร่อยดีค่ะ
ครับ ถ่ายรูปก็จะเป็นถ่ายกับต้นสนอะ
อืม
สวยๆ เขียวๆ ก็
ก็บรรยากาศธรรมชาติดีค่ะสำหรับคนที่ชอบคาเฟ่แนวออกแบบ ธรรมชาติอย่างนี้นะคะ
ใช่ชิค
อืม ก็เป็นคาเฟ่ป่าสนเนาะก็ไม่ค่อยมีก็ต้องเข้ามาในป่าใช่ไหมต้องเป็นป่าที่แบบเป็นป่าจริงๆอะถึงจะมีต้นสน นะคะเพราะมัน ดูดิมันมีแต่ต้นสนต้นสนต้นสน
<laughs>
เขาก็มาสร้าง
ครับผม ป่ะก็เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในรอบๆนะครับ
ค่ะเดี๋ยวเราจะไปชมบรรยากาศของคาเฟ่นะคะ cedarcafe ว่าเป็นยังไงมาเลยค่ะ เรา มุมนี้ต้องถ่ายรูป เลยค่ะ นี่นะคะเห็นไหมปลาสดเต็มเลยนะคะต้นสน ใครไม่เคยเห็นต้นสนกันนี่ค่ะต้องมาดูนะคะ ที่เขาค้อ
เดี๋ยวจะพาไปดูห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำชาย ไป ครับ เข้ามาก็เป็นโถครับ ทำธุระแล้วก็ดูวิวธรรมชาติได้เลย ว้าว บรรยากาศภายในห้องน้ำ
กาแฟอร่อยอ่ะ วันนี้ก็ลองเปลี่ยนร้านดูนะคะ เป็นขนมจีนเจ็ดสีอะค่ะ นี่ ก็จะมีขนมจีนมาให้ นะเขาก็ขายเป็นชุด
มีน้ำยาอะไรบ้าง
ก็มีน้ำอะไรนะน้ำพริก
น้ำพริก
แล้วก็อันนี้น้ำยาป่า อันนี้กะทิ นะคะก็จะมีมาให้3อย่าง และอันนี้สั่งเพิ่มเป็นน้ำยาปู ก็มีผักเคียงให้ น้ำตาลคาเฟ่
ก็จะเป็นสเปคนี้นะคะ สเปคที่คั่วเบอร์เดียวกัน
ปลูกเองอะค่ะ
ค่ะ
ปลูกตรงไหนอะคะเนี่ย
สวนของที่บ้านจะอยู่บ้านแล้วกี่ตรงเข้าไปอีก2 กิโลค่ะ
อื
ตรงเข้าไปเลยค่ะ
ม ปลูกเองด้วย
หอมไหม
เม็ดกาแฟพี่เขาปลูกเองเลยนะ
อเมริกาโน่กี่แก้วดีคะ หนึ่งเนาะ
หนึ่งแก้ว ก็ปลูกเองคั่วเอง ขายเองเลย
ต้องอย่างนั้นเลยค่ะ
<laughs> บดเอง
ปลูกแล้วต้องหาวิธีขายให้ได้
อ๋อ
ปลูกไม่ยากหรอกค่ะแต่วิธีการดูแลมันจะยากหน่อย ไม่ชอบอากาศร้อนแล้วก็ไม่ชอบวัชพืช ไม่ชอบสารเคมี
ก็คือใช้พวกสารเคมีอะไรไม่ได้
ไม่ได้เลยพวกยาฆ่าหญ้าพวกอะไรได้กลิ่นก็
อ๋อ
ตายหมดแล้วค่ะ จะเป็นไม้ที่ซึมซับได้ไวมาก ข้างๆไร่เขาฉีดยาฆ่าหญ้าเนี่ยของเราถ้าเขาไม่ระวังเขาฉีดสูงหรืออะไรเงี้ย ปีต่อไปเราไม่ต้องเก็บเลยหงอยหมด
อืม
เร็วมาก
เอานะ เรียกแขก
ครับ ก็จะกลับกันแล้ว นี่ ก็ได้กาแฟมาแล้ว ซื้อกลับบ้าน สองถุง ก็ร้านจะอยู่ตรงแยก เนี่ยนะครับ ถ้าเลี้ยวขวาเนี่ย จะไปพระตำหนักเขาค้อ ส่วน ยังไงอ่ะ ก็เนี่ยมันจะทางลงจากเขาค้อนะครับ
อันนี้เขามีที่อยู่โชว์
ที่อยู่
สี่แยกรื่นฤดีนะคะ ตรงนี้เรียกว่าสี่แยกรื่นฤดี
สี่แยกลื่นฤดี
ใช่
ถ้าเกิดมาจาก
เขาค้อ
ตัวเมืองเพชรบูรณ์ขึ้นมา ก็ ร้านจะอยู่ทางขวามือตรงแยกไฟแดง ก็เลี้ยวขวามา ร้านอยู่ขวามือเลย ลองมาแวะกันได้ เป็นร้านเล็กๆ ชิวๆ
เปิดมาตั้งแต่พศอะไรนะคะ
เปิดมาตั้งแต่2524อ่ะ
อ่า
หลายปีแล้ว ผมเพิ่งเกิดเลย 2524เนี่ยก็เลยเอากลับบ้านสองถุง
38 ปี
กาแฟก็ใช้ได้นะครับ ก็รสชาติดีกว่า
เราไม่บอกดีกว่าว่ารสชาติดีกว่าแล้ว
ยี่ห้อดังๆบางยี่ห้อ
เอาเป็นว่าแบบก็สู้ได้
ก็แล้วแต่คนชอบว่าชอบยังไง
ใช่
ก็กาแฟไทย
แต่กลิ่นหอมเลยนะ
ครับผมไปแล้วเดี๋ยวกลับบ้านและกลับกรุงเทพไว้เจอกันใหม่นะครับ ครับ ก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ว่าจะไปที่ไหนกันอีก <laughs> ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ เขาค้อ
เขาค้อทะเล
เขาค้อ เขาค้ออะไรนะเขาไม่ง้อแต่อะไรนะ
อะไรก็ไม่รู้
<laughs>